มีถ่ายละครนะคะ อยู่เรื่องหนึ่งกักนักรักซะเลยค่ะ ของ PPTV แล้วก็ ปีนี้น่าจะเล่นละครอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เป็น romantic comedy แต่ว่าเรื่องนี้แบบ น่าจะสนุกเพราะว่าได้ทำงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่ แล้วก็เป็นนักแสดงที่เราชื่นชอบ แล้วก็ดูเขามาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออ่านบทแล้วก็แบบอยากเล่นจริงๆตอนแรกตั้งใจว่า จะปีละเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็ต้องทำงานตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอแบบเห็นบทแล้วก็แบบ อยากลองดู
อันนี้ของช่องอะไรนะคะ
ช่องวันค่ะ
ช่องวันที่แสดงว่าปีนี้ก็จะได้เห็นละครของโดนัทเยอะขึ้นหน่อย
ก็ มันไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งก็เลยอ่ะเล่นสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ งานของตัวเองที่เป็นงานเบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อยู่ในช่วงแบบทำบทแล้วก็เริ่มอย่างตอนนี้ทำหนังอยู่เรื่องนึงก็คือ Real me BNK48 นะคะ ก็ใกล้ถ่ายจะเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นช่วง post production อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมีเวลา ว่างอยู่ก็เลยเล่นใช่
เหมือนปีนี้มายึดหน้าจอมากกว่าหนัง
มันก็สลับบ้างค่ะ มันจะได้แบบไม่เครียดมากอะไรเงี้ย เพราะเวลาทำงานเบื้องหลังเราก็เป็นพวกแบบทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะเบรกบ้าง พอมาเล่นแล้วเรารับผิดชอบตัวเราเองคนเดียวอ่ะ
อืม
มันก็แบบสบายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แถมได้พลิกลุคด้วยเพราะว่าปกติเราจะชินโดนัทกับดราม่าอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่
ต้องมีการ
relax มากขึ้น
ใช่ ก็ปีนี้จะเล่นแต่ comedy อย่างเดียว จริงๆ comedy เล่นยากนะคะ เพราะ
เออ
comedy มันใช้แบบ energy อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็สนุกดีตรงนั้นก็จะเล่นแบบสลับสลับอะไรเงี้ย อย่างจริงๆดราม่าก็มีติดต่อมาแต่เราก็แบบ ไม่ไหวอ่ะ มันเหมือนแบบแบบอยากสลับบ้างอะไรเงี้ย
กับหนังที่ทำอยู่เรียวเลยนะ BNK
Real me BNK48 ค่ะ เป็น documentary feature ค่ะ จริงๆก็ถ่ายกันตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เนี่ยเหลืออีก2คิวก็จะปิดกล้องแล้ว
อันนี้ทำของรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสอง
รวมกันค่ะ เป็นเล่าเรื่องของน้องรุ่น1แล้วก็น้องรุ่น2รวมกัน ก็น่าจะได้ชมประมาณช่วงเดือนกันยายน
มันยากหรือง่ายยังไงเพราะก่อนหน้านี้เขาก็จะมีที่พี่เต๋อทำเอาไว้แล้วแล้วของเรามันจะต่างยังไงเพราะเป็น documentary เหมือนกันเลย
ยากไหม มันยากด้วยอาจจะด้วยตัวคอนเทนต์นะคะ ที่แบบมันค่อนข้างแบบป๊อปมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องบอกตรงๆว่าเราก็ไม่ได้รู้เลยว่าแบบน้องไม่รู้จักว่าวงแบบคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเริ่มจากทำความรู้จัก
อืม
ก็ทุกวันก็ต้องฟังเพลง <laughs> ทุกเพลง ตอนนี้ก็ร้องได้ <laughs> ก็ต้องแบบดู IG น้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูหนังของเต๋อก่อนนะคะ ว่าเขาเล่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ย แล้วพอเราทำเรื่องถัดมาเราจะเล่ามุมไหนอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ documentary เรื่องแรกมันเพิ่งทำไปปีหนึ่งโดนัทก็เลย คุยกับทางต้นสังกัดว่าเรื่องนี้มันน่าจะเพิ่มเส้นเรื่องที่มันมีความเป็น feature เข้าไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเส้นเรื่องแล้วก็มี มีสิ่งที่น้องทำในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วก็มีสิ่งที่ เราไม่เคยเห็นน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่ามันจะแตกต่างจาก Don't Cry อันนั้นแน่ๆ
ก็มันจะเป็นคนละแบบเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งผู้กำกับคนละคนอยู่แล้วแล้วก็
อ่ะ
พอ Real Me เนี่ยมันเล่าถึงน้อง BNK ทั้งรุ่นที่1รุ่นที่2อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่าถึง มันก็มีแง่มุมอะไรที่แบบน่าสนใจอยู่ค่ะแล้วก็คือส่วนตัวตรงนั้นก็รู้สึกว่าแบบ เราคือตอนแรกก็คิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำดีไหมเพราะเราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่พอเราแบบรู้สึกว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะแล้วเราก็แบบเราอยากเล่าเรื่องเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่เขามีความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างกดดันอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าไอ้ความยากและความกดดันที่เขาเจออะไรเงี้ย มันทำให้เขาแบบ ค้นพบตัวเองหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เล่าเยอะไม่ได้
จริงๆโดนัทกดดันแค่ไหนเพราะอย่างที่บอกว่าเขาก็มีโอตะอาจจะคาดหวังว่าจะเห็นเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบรรดาแฟนคลับของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือหนังอะค่ะมัน จะพูดว่าไงดีคือหนัง มันจะต่างจากรายการทีวีตรงที่ว่ามันจะมีประเด็นของมันที่มันจะพูดนะคะแล้วก็ตรงนั้นตอบไม่ได้จริงๆเลยว่าเราจะเห็นใครเยอะใครน้อยแต่ว่า เราเล่าเรื่องทุกคน
อืม
แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าใครต่างหากที่แบบว่า จะทำให้เราแบบตามเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ควรจะ
คือก็ต้องคือทุกวันก็จะต้องคุยกันเวลาถ่ายอะไรเงี้ยว่า เราขาดน้องคนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องท่องชื่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ ต้องแบบสมมติคนนี้ไม่มาวันนี้อีกวันนึงเราก็ต้องแบบเจาะอีกคนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะเล่าเรื่องทุกคนแต่ว่า น้อง51คนนะคะโดนัทว่าจริงๆโดนัทไม่ได้โฟกัสที่ตัวบุคคลแต่โดนัทโฟกัสที่คำว่าBNK โดนัทอยากให้แบบคนที่ไม่รู้จักเลยอย่างแบบอย่างตัวโดนัทเองอย่างเงี้ยเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็อยาก support นะคะเพราะว่า เขาก็เป็นเด็กผู้หญิงอ่ะเราก็เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นแบบผู้หญิงลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมันมีอะไรที่น่าสนใจ
คนบอกว่าเราท้าทายกับพี่เต๋อตรงที่พี่เต๋อก็ยังแค่เซตแรกเซตเดียวของเรานี่ทั้งสองกลุ่มทั้งสองรุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยากเหมือนกันค่ะแล้วแบบจริงๆแบบอายุมันก็ห่างมากด้วยอะไรเงี้ยเราแบบอย่างที่บอกว่าทุกวันอะโดนัทต้องแบบไปอ่านอะไรเงี้ยไปฟังเพลงอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็ต้องแบบว่าดูว่าเอ๊ะเราอยากคือโดนัทอยากทำให้หนังเรื่องเนี้ยมันคนเข้าใจมากขึ้นว่าคำว่า Girl Group Idol อะไรคืออะไรนะคะแล้วก็ทำไมมันถึงเกิด culture นี้ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยพยายามไปให้ลึกไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
อืม
ไปถ่ายว่าไปเล่าเรื่องว่าจุดกำเนิดอะไรเงี้ยนี่เรา spoil หนังแล้วนะ
อ่ะ
<laughs> อยากให้เดี๋ยวลองดูดีกว่าเพราะว่า
ได้ชมเมื่อไหร่เหรอคะ
กันยาค่ะเหลือตอนนี้เหลือถ่ายแค่2คิวใช่
อืมลุยงานหนักขนาดนี้แล้วแบ่งเวลาไงกับเรื่อง อื่นบ้าง
เรื่องหัวใจอะยังไงเออ
ก็ปกติก็มันก็เหมือนมันก็ไม่ได้แบบทุกวันอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยค่ะละครส่วนตัวของตัวเองที่ตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงเขียนบท
อืม
มันก็จะไม่ยุ่งมากอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอ่านบทคอมเมนต์อะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็ ละครก็จะมีวันของมันที่ต้องถ่าย
พี่เขาได้บอกไหมคะว่าเราทำงานหนักไปหรือเปล่า
ไม่เขาเข้าใจอะค่ะจริงๆมันก็เหมือนแบบคือเราก็สบายๆอะมันเหมือน อะไรอะว่างก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเพื่อนมันก็เป็นเพื่อนแบบคือเพื่อนโดนัทก็กลายเป็นเขาก็รู้จักหมดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาโดนัทก็รู้จักอะไรเงี้ยอะไรที่แบบทำด้วยกันได้ ก็จะทำไม่ได้แบบซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเดี๋ยวเดือนหน้าวันเกิดโดนัทอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบเอ๊ะจะต้องจัดไหมจะกินข้าวกี่วันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกแบบว่าเราสบายๆอะพอเราคุยว่าเอ้ยแบบง่ายๆก็ได้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ เขาค่อนข้างโอเคจริงๆแบบไม่ได้ซีเรียส
แต่เหมือนเราก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศอะไรด้วยกันบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ไหมเพราะได้คนเห็นผ่านไอจีเยอะ
เพิ่งมีทริปที่ไปโรมกับไปคิวบาด้วยกันค่ะไปกับเพื่อน
อันนี้คือไปเที่ยวเลยหรือว่าไปทำงานด้วยคะ
ทำทั้งสองอย่างค่ะพอดีว่า คือตัวเองเป็นคนเดินทางเยอะใช่ป่ะแล้วก็ น้องที่ออฟฟิศก็บอกว่าพี่โดทำแบบ vlog เถอะทำแบบ vlog อะไรเงี้ยก็เลยทำฝากติดตามด้วยนะคะไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะเป็นยูทูบเบอร์
เออ
<laughs> แบบเรางงมากแบบนี่มันคือศัพท์อะไรที่แบบไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยจริงๆด้วยงานที่เราทำอ่ะเรารู้สึกเราต้องแบบเราต้องทันอะว่าเขาทำอะไรกันอยู่จริงๆแต่จริงๆเขาก็เลิกคนเริ่มเลิกทำเรื่อง vlog กันแล้วแหละแต่ว่าโดนัทก็แบบสวนกระแสไงก็เพิ่งทำมีคนดู 4,000 กว่าคนละตอนนี้ <laughs> เยอะเหรอ
จริงไม่เปิดตัวไงก็ถือว่าได้อยู่
เยอะเหรอ ก็เริ่มก็แบบพยายามทำเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะมันเริ่มมาจากว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราก็อยากเห็นผู้หญิงแบบทำอะไรอะไรเงี้ย vlog เราก็เหมือนเป็นอารมณ์ support ผู้หญิงที่เดินทางอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ทำงานด้วยก็เนี่ยทำทั้งสองอย่าง
อืม
ก็ช่วงหลังก็จะได้เห็นตามผ่านทางไอจีมากขึ้นแต่ก่อนจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พยายามไม่อยากให้คนแบบโฟกัสเรื่องนี้เยอะอะบางทีมันก็เขินนะมันเหมือนมันแบบเอ๊ะมันคือด้วยชีวิตตรงนั้นมันทำอะไรหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะพอเราต้องมาสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวเราก็ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ทุกคนก็จะถามเมื่อไหร่เลิกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราก็หมายถึงเลิกกันเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> หรือยังไงอะไรเงี้ยคือมัน
ข่าวดีข่าวดี
ไม่อยากโฟกัสอยากให้มันเป็นแบบธรรมดาเรียบง่ายอะไรเงี้ยค่ะแบบไม่ได้ plan ว่าจะลงรูปเทศกาลอะไรเงี้ยหรือแบบ ไม่ได้ plan จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่คืออยากให้มันเป็นตามธรรมชาติของมันมากกว่าแล้วโดนัทว่าเป็นแบบเนี้ยโดนัทก็แบบ สบายดีอะแล้วเราอาจจะเราอยู่วงการมานานเนาะเราก็ดีลได้
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ดีลได้ว่าเราต้องแบบจัดการตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
แต่จริงๆคน
เคยถามเขาไหมว่าแบบไม่ลงรูปอะไรเขาแบบรู้
ไม่ค่ะ IG เขาไม่เคยลงรูปตรงนั้นเลยจริงเขาแบบจะไม่ค่อยลงเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะรู้แหละว่า
เออ
งานของเราอะไรเงี้ยแล้วเขาเองเขาก็ไม่อยากเสียพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ต้องแบบ respect ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้อึดอัดใช่ไหมครับ
อนาคตคุย
ไม่ก็ มันก็ลงก็คือลงกันบ้างแบบแต่มันก็ไม่ได้แบบนึกคือเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ ไม่ได้เล่าไม่ได้แบบบอกทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยเราแบบน่ารักแล้วก็ลงอะไรเงี้ย
แนวต้อง เออแต่คนก็จะเชียร์และลุ้นกับคู่โดนัทเยอะเหมือนกันกับคนนี้ว่าเมื่อ อยากเห็นในวันนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรอกันค่ะ
เขาแซวกันเยอะไหมเพื่อนๆในเนี่ยที่หลายๆคน
<chuckles> ไม่ก็ไม่นะเขาจะแบบไม่ทุกคนก็จะรู้แหละว่าโดนัทยังแบบ ชิลยังเดี๋ยวทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รีบ
อือฮึมีเคยคุยกันเรื่องนี้บ้างไหม
เรื่อยๆมันก็พูดกันบ้างแต่ก็ไม่ได้รีบอะไรอย่างเงี้ยคือใช
จริงจัง
ตัวเรายังไม่รีบหรือว่าตัวเขายังไม่รีบ
่ เรียกมาถามเลยไหม <chuckles> ใช่โดนัทไม่รู้อ่ะไม่รู้จะบอกไงจริงๆมันเหมือนมันแบบโดนัทมันคงยังไม่ใช่เวลานี้มั้ง เดี๋ยวมันใช่มันก็ใช่ของมันเองอะไรอย่างเงี้ยทำงานก่อน